สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ยินดีนะครับที่ได้มาแชร์ประสบการณ์การขับขี่ เจ้ารถสัญชาติอินเดียนะครับ ยี่ห้อ Bajaj Dominar สี่ร้อย นะครับ กระบอกสูบก็ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซีนะครับ ซึ่งตัวของผมเองก็ซื้อมาตั้งแต่ต้นปีนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะหนึ่งปีแล้วในการขับขี่ก็ระยะทาง ของเจ้ารถที่วิ่งไปตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กิโลนะฮะ ซึ่ง ระยะทางที่มากที่สุดที่ผมเคยวิ่ง แล้วก็ทางไกลที่สุดก็ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลจากภูเก็ตถึง จังหวัดนครพนมครับ ใช้เวลาสองวัน วิ่งวันแรกก็ใช้เวลาหนึ่ง ใช้เวลาหนึ่งวัน วิ่งได้ หนึ่งพัน กิโลนะครับ จากภูเก็ต จนถึง จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการขับขี่ที่ ทรหดมากนะครับ และในการขับขี่ครั้งนั้นก็บรรทุกสิ่งของและก็สัมภาระไป น้ำหนักรวมประมาณ ห้าสิบ กิโลนะฮะ ทุกบรรทุกหลังไป แล้วก็ผมก็ขับแค่คนเดียว ในการเดินทางก็เจอ อ่าสภาพอากาศฝนตกแล้วก็ แดดออกสลับกันไปเรื่อยๆนะฮะ จนถึงกรุงเทพ แล้วก็ไปติดอยู่ไฟแดงกรุงเทพ ซึ่งในการขับขี่ที่แถวกรุงเทพนะฮะ จะมี ปัญหานิดหน่อยเพราะว่ารถของผมเนี่ยมันเป็น รถยี่ห้อบาจาเนี่ยเป็นรถที่ว่ามี ขนาดที่ว่าใหญ่โตในการซอกแซกระหว่าง การขับขี่ใน บนถนนนะฮะอาจจะเป็นไปได้อย่างลำบากนิดนึง ซึ่งติดกับปัญหาในเรื่องของการ ขับไปนานๆ แล้วก็มีอาการชาที่ปลายมือนะฮะ ก็สำหรับคนที่ว่าขับนานๆก็ ไม่สมสมควรที่จะพักนะครับ ไม่สมควรที่จะขับต่อจน เอ่อเหมือนอย่างกับผมนะครับ เพราะว่าขับผมนี่ก็ประมาณจากภูเก็ตไปถึงโน่นก็ เก้าร้อย กิโลแล้วฮะ แล้วก็ยังขับต่ออีกประมาณเกือบ ร้อยกิโลจนถึงสระบุรี กว่า กว่าจะถึงที่พักก็ รวมๆกันแล้วก็ใช้เวลาใน การเดินทางก็ เกือบ ยี่สิบ ยี่สิบ ชั่วโมงฮะ ถือว่าเป็นการเดินทางที่นานมาก ส่วนเจ้าตัวรถเองก็ไม่มีปัญหาอะไร ให้เห็นในระหว่างการเดินทางนี่ครับผม ซึ่งไปถึง อ่า ซึ่งไปถึงที่พักแล้วก็นอนอยู่หนึ่งคืน แล้วก็ ออกเดินทางตอนหกโมงเช้า ซึ่งจะต้องเดินทางอีกประมาณหกร้อยกิโลถึงจะถึงกว่าจะถึงเป้าหมายนะครับ ก็ใช้เวลา เอ่อ เกือบ สองวันนะฮะ แล้วก็เดินทางจนถึงเป้าหมายตอน อ่า ประมาณสี่โมงเย็นนะครับผม ก็ขับไปเรื่อยๆฮะ ใช้ความเร็วส่วนใหญ่ก็เร็วอยู่ที่ประมาณ อ่า ยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวโดมิน่านะครับ สำหรับตัวกับผมนะฮะ ในความคิดของผม เป็นรถที่ว่ามีความอึดถึกทนเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับท่านใดที่ว่า อ่า อยากจะ กำลังตัดสินใจที่จะซื้อ มอเตอร์ไซค์สักคัน เพื่อที่จะเอามาขับ อ่า เน้นเดินทางระยะไกล แนะนำเจ้า อ่า Bajaj Dominar ตัวนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่จะ กำลังตัดสินใจเช่นกันที่จะซื้อมาเอาไว้ ครอบครองนะฮะ ก็คือ ส่วนตัวผมเองนะฮะ ในความคิดของผมนะฮะ คือการ อ่า เจ้าตัวโดมิน่าเนี่ยฮะ เหมาะสำหรับเดินทางไกล ส่วนการเดินทาง ประเภทที่ว่าอยู่ในเมืองที่ก็ต้องใช้การ อ่า เลี้ยวในวงแคบๆเนี่ย ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ มันไม่คล่องตัวเหมือนกับรถคันเล็กๆ ส่วนอัตราการเร่งหรือว่าการแซงของเจ้าโดมิน่าเป็นที่น่าประทับใจมากครับ และยังมีเรื่องของ อ่า การเบรก ซึ่งเจ้าตัว เอ บี เอส ก็ทำได้ดีนะฮะ เวลาเบรกแล้วก็ในช่วงที่ว่ามี เอ่อ ช่วงที่เป็นการเบรกกระทันหันนะครับ จะทำได้ดีมาก ล้อจะไม่ล็อก เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ เพราะว่าผมเคยเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับล้อล็อก อ่า มาครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่ง โอ้ เจ็บใช้ได้เลยครับช่วงนั้น และส่วนยางที่ให้มานะครับ เป็นมิชลินรถไฟนะครับ การ ทำให้ผมเข้าโค้ง แล้วก็เลี้ยว ได้อย่างมั่นใจนะครับ ซึ่งการเข้าโค้ง ถ้าเกิดว่ายางไม่ดีนี่คือ อันตรายเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเจ้าน้ำหนักตัวของเจ้าโดมิน่าเนี่ยฮะ น้ำหนักของมันก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ สำหรับใครหลายคนอาจจะเป็นปัญหานะครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่ก็ ถือว่าไม่เป็นปัญหาสำหรับผมนะครับ เพราะว่าการที่ว่าน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ ของเจ้าโดมิน่าเนี่ย ทำให้การ ขับบนท้องถนนเวลาสวนกับรถใหญ่ๆเนี่ย มันทำให้รถเราไม่ เสียหลักนะครับ ส่วนการแต่งของเจ้าโดมิน่าก็แล้วแต่ใครชอบสไตล์ไหนก็ จัดไปเลยนะครับ ส่วนผมเองชอบสไตล์ touring นะครับ คือใส่ชิวให้มันสูงแล้วก็มันจะได้ตัดลม คือในช่วงที่ว่าเราขับขี่ถ้าเกิดว่าลมมันเลยหัวไปเราก็จะไม่ทำให้เราเหนื่อยมากนะครับ สำหรับ ท่านใดที่มีความเห็นต่างจากผมนะครับ สามารถลง ในคอมเมนต์ได้นะครับ ยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ยินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะครับ ขอบคุณมารับชมคลิปนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ